สวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมแจ็ค WineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กับ Legendary Game of Hero นะครับ จะอยู่กับ เจ็ด บาป Grand Cross นะครับ เกมมือถือที่ผมเคยเล่นมานานมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย และช่วงนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่กี่วันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์ The One Festival Part ที่ สอง กันครับ ซึ่งการอัปเดตวันนี้สดๆเลยนะครับ ก็ในภารกิจ The One Festival Part ที่สองเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้ให้เล่นกิจกรรมให้เล่นอีกเยอะแยะ และรวมถึงตัวใหม่ที่เข้ามาด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปนะครับ โดยกิจกรรมนี้จะถึงวันที่อ่าสิบหก เดือนสาม สิบหก มีนา คือเดือนนี้ โอเคครับ โอ้อยู่ไม่นานนะ ถึงวันที่ สิบหก ครับ อยู่อีก สิบสี่ วัน สิบห้า วันโดยประมาณนะครับ โดยรางวัลนะครับจะเป็นตั๋วลุ้นนะครับ ตอนแรกเห็นเขาบอกว่าอัปเดตอะคือมันจะให้ตัวนี้เลยเว้ย แต่ว่ามันเปลี่ยนใหม่เป็นสุ่มนะครับ โดยให้ตั๋วสุ่ม สิบ ใบนะครับ เมื่อเสร็จภารกิจทั้งหมดจะมีภารกิจของเมลีออดัสก็คือสำรวจสมบัติกับฮอกนะครับ สิบ ครั้งนะครับ ของ ดี เอส เอ ก็สุ่มอุปกรณ์ ห้า ครั้งก็ง่ายครับ ของบานก็จะเป็นเคลียร์ dungeon ใหญ่ ช่วงกิจกรรมของหอคอยโซกาเรสนะครับ อันนี้ก็ง่าย ทำได้วันละครั้งนะครับ สามวันก็เสร็จแล้ว ภารกิจของคิงนะครับ คือเคลียร์ศึกทำลายล้าง สาม ครั้ง อันนี้ก็ง่ายครับ ภารกิจของโกเทอร์ก็คือสงคราม final สาม ครั้ง โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะดูสงคราม final ด้วยนะครับ แล้วก็ภารกิจของเมอร์ลินก็คือแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์ สิบ ชิ้น ภายในช่วงกิจกรรม ไม่ยากครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่ยากประมาณ สาม วันก็เสร็จแล้ว แต่ก็นี่ครับที่เขาพูดถึงก็คืออันนี้ครับสำรวจสมบัติกับฮอครับ ผมยังไม่เคยเล่นเลยอะคือยังไงอะผมขอกดครั้งนึงก่อนแล้วกัน stop ได้หนึ่งโอ้โห ไม่ไปไหนเลย เดินหน้าหนึ่งอ๋อ ก็จะเดินหน้าไปครับ โดยที่ อ่า นี่ครับ อุปกรณ์ขุดสำรวจนะครับ ช่องทางการรับก็หาง่ายมากๆ เคลียร์ dungeon ธรรมดาได้มาง่ายมากๆ เมื่อกี้ผมไปเคลียร์เล่นมา ถึงว่าได้มามันคืออะไร เราก็ขุดไปเรื่อยๆครับ จนถึงนี่เลยรับรางวัลของตามทางไปนะครับ เคลียร์ครบ สิบ ครั้งก็จะได้ภารกิจของเมดีออดัสแน่นอน อันนี้ผมเล่นสักครั้งหนึ่งอ๋อ มันได้รับหมดเลยนี่หว่า ผมจะไปเรื่อยๆ โอเคครับ เล่นได้ สามสิบ ครั้งนะครับ ต่อหนึ่งวันนะ อันนี้เราก็ขึ้น สอง ครั้งแล้วของเมดีโอดัสก็ขึ้นแล้วด้วย นี่ครับ สิบ ครั้งก็เสร็จ โอ้ ภารกิจง่ายมากๆเลยครับ โอเค แล้วก็แลกเปลี่ยนของนำโชคครับ อันนี้ก็เก็บเหรียญนะครับ สะสมเหรียญจากการเล่นปกติก็ได้มา มารับชุด ชุดเชียร์สี่มิลนะครับ ของพวกดีอันเน่นะครับ กิจกรรมรางวัลเคลียร์ครบ นี่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้เล่นบทเลย เคลียร์ไปถึงบทที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ นี่เคลียร์ถึงบทเก้าได้ยี่สิบเพชรกับสิบ อู้ สามสิบเพชรเลยนะ เยอะนะเนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็น dungeon หอคอยครับ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ อยู่ในหอคอยโซกาเรสนะครับ อันนี้เราสามารถกดทำลายล้างผ่านได้เลยนะ เหลือจะเคลียร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมค่อยมาทำทีหลังแล้วกัน มันจะทำได้หนึ่งวันต่อหนึ่งครั้ง มัน reset ประมาณสิบ สิบกว่าชั่วโมงอะ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็แลกเปลี่ยน item กับ คิงนี่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือน part หนึ่ง โอเค ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะไปกาชากันดีกว่า สิ่งที่เราต้องการคือกาชา นี่ครับ สุ่มล่าสุ่มสุดพิเศษครบรอบหนึ่งปีเจ็ดบาปนะครับ ก็จะมีตัวที่เข้ามาใหม่ก็คือคมดาบปาดเปียวนะครับ นักดาบต่างแดนนานาชิสีฟ้านะครับ แล้วก็โมโนสีฟ้า ที่ตัวเด็ดที่ต้องการเลยคือตัวนี้ครับ วาเลนตี้สีฟ้าครับ คือเอาไปลง final boss อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู final boss ก่อนครับ นี่ครับ final boss มันจะบอกว่าตัวไหนที่แนะนำครับ นี่เห็นไหมจะมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้อยู่ในสุ่มด้วยเหมือนกันครับ คือตัวนี้ใช้ได้ทุกสถาบันเลย บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากๆและน่าสุ่ม ผมมีสองร้อยเจ็ด สองร้อยสิบเพชร ก็จะสุ่มได้ สุ่มได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับ ครั้งละสามสิบเพชร ครั้งนึงก็เท่ากับสิบครั้งนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดูเพชรที่ผมเก็บมา ว่าจะออกหรือไม่ ครั้งที่หนึ่ง let's go คือผมดูไม่ออกนะว่าตัวในกิจกรรมออกมันจะเป็นไงอ่ะ ผมยังไม่ค่อยได้สุ่มเลย เอาละครับ เปิดมา เฮ้ย ระเบิดพลังเลยเหรอ กระเด็นไหม เหมือนจะกระเด็นนะ เฮ้ย รับอยู่ โอ้โห ถือว่าเปิดมาได้ดีครับ สำหรับชุดแรก ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่า โอ้โห อย่างน้อย เอส อาร์ มาหนึ่งครับ เสมอครับ โอ้โห ดอลนั่นเอง มาไหม โอ้โห ไม่มาครับ ทหารกุ๊กไก่ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ เห็นเขาบอกรูนเนี่ย เอาไปทำตัว จี วี จี เนี่ยดีมากๆ ตัว ตัวเล่นไอ้ แบทเทิล โหดมากๆ โอเค เอส อาร์ มาเยอะอยู่ครับ ก็ถือว่า โอ้โห ไม่เร็วครับ ไม่เร็ว แต่ตัวใน อ่า เลทอ่ะ ควรออกให้ผมหน่อยนะ อย่าหลุดเลทเลยนะ ถ้าแบบ สุ่มได้ เอส อาร์ อย่างน้อยก็อย่าหลุดเลทเลย โอเคครับ ผมมีครบหมดแล้ว คือ สามร้อย เพชรมันจะได้หนึ่งตัวแบบเพิ่มอัตรา แต่ผมมียังไม่ถึงไง เดี๋ยวค่อยลุ้นต่ออีกทีหลัง อันนี้มาออเดิร์ฟก่อน เฮ้ย มีหมูมาว่ะ โอ้ย แต่เป็นดาบกิ่งไม้ โอ้ ดาบกิ่งไม้ ไม่เต็มอ่ะ โอ้โห กระเด็นด้วย โอ้โห โดนตบไปหนึ่งที มาไหมเนี่ย น่าจะ น่าจะ เอ่อ เสมอหนึ่งเกลือด้วย อ๋อ ทองมาสามครับ มันก็มาแต่ตัวเดิมๆอ่ะ เดี๋ยวต้องไปเก็บสะสมเพชรใหม่ โอ้โห โอ้โห เกลือ ผมอยากได้ดัด ดัดล่างมืดอะ ดัดกินเป็ด มันยังไม่มา โอ้โห โอเค ดาบอันนี้อย่างน้อยก็ โอ้โห กระเด็นด้วย เออ เฮ้ย เอส เอส อาร์ เอ้ย มา หนึ่งตัวนั้น หนึ่งตัวนั้น ขอเป็นตัวใน ขอเป็นตัวใน เอ รอบใหม่อ่ะ เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง เศษเสี้ยวของความทรงจำนะครับ อัศวินนาราโฟลิส อลิซาเบธในชาติ ชาติก่อนหน้านี้ โอเค ไหนๆก็ออกแล้วก็ skip เลย ยังไม่ให้ตัวที่เราต้องการครับ โอเค ถือว่ามาหนึ่งตัว เราเหลืออีกกี่รอบเนี่ย สี่รอบ เฮ้ย ดาบเต็มว่ะ แต่ไม่ถึงขั้นพลังมืด กระเด็นหรือเปล่า รับอยู่ครับ ยังไง วาเลนตี้ มาเถอะลูก วาเลนตี้ อยากได้ เสมออีกแล้ว โอ้โห เอส เอส อาร์ มาหนึ่งครับ แสง วาย แวบอยู่ตัวเดียว ยังไง มาเยอะไปละเออนะ เอาแล้วครับยังไง เฮ้ยเจ๊เจ๊ รีบมาไปไหนนานาชิครับโอ้โหแตก เลดหน้าตู้แตกมาแล้ว ตัวหน้าตู้ตัวที่สองครับ โอ้โหตัวนี้เห็นเขาว่าโหดนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ได้การ์ดสุ่มมันสิบใบอ่ะโอ้ยขอวาเลนติ แต่ว่าวาเลนติก็น่าจะมาสุ่มในนี้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมดูดู rate หน่อยผมขอดู rate หน่อย ศูนย์จุดห้า เท่ากันโอเค ศูนย์จุดห้า เท่ากันสวยงาม อีกสามครั้งครับ ขอ จะเอาไปไว้ตี final boss รอบนี้ซีซั่นหก เอ้ยดาบไม่เต็ม แต่ก็ ระเบิดพลังอยู่นิดหน่อย กระเด็น กระดอน จะมาไหมไม่มาต้องไปเก็บเพชรอีก โอ้โหสีฟ้ามา แพ้เนี่ยลักษณะ นี่ไง เรียบร้อย โอ้โหแตกกระจายขนาดนี้กระเดือกินแน่นอน สกิปเลย มาอีกสองครั้งครับ ถือว่าเราได้ตัวดีมาแล้วนะ เฮ้ยระเบิดพลังใหญ่กว่าเดิม เยอะกว่าเดิมบอกงานนี้ต้องมาตับ ไม่สวนครับแต่ว่ารับได้ แบบนี้ ขอตัวหน้าตู้อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องเอาตัวซ้ำนะ แต่ว่าสีทองนี่มีโอกาสแตกเป็น เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โหแพ้อีก เฮ้ยมาว่ะ มาหนึ่งตัว โอ้โห double เลยเหรอลูก แตกไหมโอ้ไม่แตกครับ แตกไหมไม่แตก มันแตกมันเป็นไอ้นั่นได้ เอส เอส อาร์ ได้ วาเลนติ โอ้โหสองพระเจ้า ออกสองตัวเลยเหรอลูก skip เลยอย่างงี้ โอ้โห ได้เอาไปอัพ ulti ultimate ได้ครับ ครั้งสุดท้ายแล้วลูก โอ้ลูก มาทำไมสองตัวเลยอะ แบ่งคนอื่นเขาบ้าง โอ้โห ท่าทางอาจจะเกลือ กระเด็นกระดอน แต่ว่ากระเด็นมีสิทธิ์ได้ เอส อาร์ อยู่นะ โอ้โหป๋ามาช่วยหน่อยป๋า ป๋าเดอะวัน โอ้โห ไม่มาเรียบร้อย นาเกลือแตก แอะเรียบร้อย เอ้ย มา เอาวะหนึ่งตัวนั้น ขอวาเลนติครับ เราจะได้วาเลนติ เราต้องการตัวไป final boss นะครับ แต่ตัวอื่นก็สามารถเอาไปพอได้อยู่นะ แต่มันจะสู้ไม่ได้ Yes <laughs> สุดยอด วาเลนติสีฟ้าออกครับ เรียบร้อย skip เลย โอ้ สบายใจครับ เออ เออ สบายใจเหลือเกิน สุ่มอีก เก้าสิบ เพชร ก็ เพิ่ม rate ตัวที่เราต้องการอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ครับ อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ น่ามีไว้ สองตัวนี้ที่ยังไม่ได้ แค่สองตัวนะครับ เอ้ย เหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เดลิเอรี่แห่งความบริสุทธิ์นะครับ โอเค อ่า เรียบร้อยครับคุณผู้ชม แหม่ ชื่นใจ ออกมาสามตัว ก็เหลืออีกสามตัวที่เรา ไม่ได้แบบเล็งเอาไว้ ออกมาสี่ตัวดิ ตรงนี้แถมไม่นี่ด้วย แถม อ่า ไม้ตายมาด้วย นี่ สร้าง damage เพิ่มขึ้นก็ อัพไปเลย ถือว่าคุ้มนะ ผมเก็บมาแล้วเปิดได้ครบอย่างเงี้ย ถือว่าคุ้มมากๆเลย เสื้อผ้ามันมีอะไรล่ะ อ๋อ ยู อาร์ ก็ว่าน่าจะเก่งอยู่นะ เห็นเขาว่าเก่งนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเก่งแค่ไหน แต่ว่าตัวที่ผมต้องการเอาไปเล่นเลยก็คือตัวนี้ ผมจะไปปั้น อ่า เดี๋ยว เราค่อยมาชมกันแล้วกันว่าเดี๋ยวผมจะ ปั้นหาอาวุธใส่ให้มันเพิ่มดาวเพิ่มอะไรให้มันให้เรียบร้อย ในอ่าทางด้านของ Final Boss นะครับ เดี๋ยวเราเอาเอามันไปลง Final Boss นั่นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมานะครับ คิดว่าทุกคนอาจจะเบื่อในเกมเดิมบ้างนะครับ ลงเกมที่มันหลากหลายขึ้น จะได้มีคลิปลงวันอื่นๆบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้ตัวปังๆตัวดีๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้ากับ Final Boss นะครับ เดี๋ยวปั้นก่อน เดี๋ยวขอตัวไปปั้นมันก่อน จริงสิ เราเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง skill เลยนะ วาเลนตี้เนี่ยจะเป็นสร้าง damage หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ห้ำหั่นศัตรู สร้าง damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเกจถ้าไม่ตายเป้าหมาย หนึ่ง จุดนะครับ skill ที่สองนะครับ เป็ดน้อยฉีดน้ำก็คือสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย และทำให้เพิ่มเกจท่าไม้ตายไม่ได้เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ทฤษฎีการทำลายล้างก็คือสร้าง damage หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย แตกร้าวด้วย แตกร้าวสร้าง damage สองเท่าแก่เป้าหมายที่มี effect buff นะครับ แต่ละขั้นมันก็จะเพิ่มความแรงไปเพิ่ม turn ไปก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวาเลนตี้ฟ้านะครับ อ่ะ ผมขอรีวิว ตัวหน่อยละกันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำ อาจจะนานหน่อยคลิปนี้ อ่ะทางด้านของนักดาบนานาชินะครับ ก็คือ skill พังพรถลาลมก็คือสร้าง damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ skill บ้านๆเลย แล้วก็ดาบฟ้าคำรามก็คือสร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด ติดสถานะดิ้นรนนะครับฟื้นฟูพลังชีวิต ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเกิด critical นะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายก็คือดาบใบไม้ร่วงนะครับ สร้าง damage หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย buff เพิ่มพลัง damage ที่สร้างบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง effect buff ที่ตนเองมีนั่นเอง ถือว่าถ้าตัวเองมี buff เยอะ damage ยิ่งแรงขึ้นเหรอ ไม่เบา ถือว่าไม่เร็ว แล้วก็ทางด้านของ อัศวินดานาโฟลิสนะครับ skill ดาบกางเขนสร้าง damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายบ้านๆอีกแล้ว จู่โจมกดเกลี้ยว สร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย และลด rank skill นะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้ จู่โจมครั้งสุดท้ายสร้าง damage หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ติดสถานะบทขยี้คือไม่สนอัตราทนทานนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอแถมนิดนึงนะ ผมไม่ได้รีวิวตัวที่ผมไม่ได้นะครับ อาวุธมนุษย์โมโนนะครับ โมโนฟ้านั่นเองนะครับ skill ก็คือดาบไล่ระบำ ถอน effect buff ของศัตรูหนึ่งราย และสร้าง damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ถือว่าดี เงามืดฟาดฟัน คือสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด เป็น skill เอ โอ อี นะครับ แต่ไม่ได้ติดสถานะอะไร อ๋อ ถ้า skill rank สองก็จะติดสถานะเพิ่มเกรดท่าไม้ตายได้ เพิ่มไม่สามารถเพิ่มเกรดท่าไม้ตายได้นะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายของเขาก็คือวังวนความเจ็บปวด สร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบห้า ของพลังโจมตีแก่ศัตรู และเลือดไหลเป็นเวลาสอง turn เลือดไหลก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ damage ที่สร้างทุกครั้งที่จบ turn ถือว่าดีนะตัวเมื่อกี้ แล้วก็ทางด้านของชนชั้นสูงเอสตินนะครับ ก็คือกระสุนบอลน้ำสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งราย สถานะ buff จุดอ่อนนะครับ สร้าง damage สามเท่าแก่เป้าหมายที่มี effect debuff นะครับ โลมาไล่ลำคือทำให้ศัตรูทั้งหมดใช้ skill ฟื้นฟูไม่ได้เป็นเวลาสอง turn แล้วก็โศกนาฏกรรมนะครับ ถ้าไม่ตายสร้างความเสียหายเนี่ย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด ติดสถานะทะลวง เพิ่ม damage critical สองเท่า น่าเอาไปอันเนี้ย น่าเอาไปใช้ให้กับ อ่า ป่า ป่าเดวันของเรานะครับ critical แรงๆ สองเท่านี่บอกเลยว่าร้องแน่นอน จะสุ่มมันได้หรือเปล่านั่นเอง อ่า ผมลืมเลย ลืมน้องตัวนี้ไปได้ไง เดริเอรี่แห่งความบริสุทธิ์นะครับ ก็คือถอน effect buff ของศัตรูหนึ่งราย และสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เพิ่มความสามารถป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยั่วยุสะเทิน ยั่วยุศัตรู แล้วมอบเอฟเฟกต์คุ้มกันหมดสติเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ ยั่วยุก็ทำให้เขาตีเรานั่นเอง ถ้าไม่ตายคือ Combo Star นะครับ สร้างความเสียหาย สองร้อย หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ได้สถานะเพิ่มพลัง damage ที่สร้างบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง effect buff ที่ตนเองมีนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวไว้มารีวิวการลงชั้นกันอีกที เดี๋ยวผมไปลองลงดูก่อน เดี๋ยวเขินๆ ผมไม่เคยลงนะครับ ก็ไปแล้วนะ